6 ข้อที่ทำให้คุณต้องอยากซื้อพัดลมไร้สายของพัมกิน ข้อที่ 1 ครับ พัดลมของเราเป็น brushless motor บอกเลยว่าใช้ต่อเนื่องยาวนานไม่มีปัญหา ยิ่งกลางแดดแบบนี้นะครับทนแน่นอนฮะ ข้อที่2ครับพัดลมของเรานะครับมีมอกทั้งตัวแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับมาตรฐานเราสูง พัดลมของเรานะครับเป็นระบบ 2 in 1 นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้แบตเตอรี่หมดแล้วเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะเสียบปลั๊กเพื่อใช้งานและเย็นต่อได้ครับ ข้อที่ 4 พัดลมของเราแข็งแรงทนทานมากครับ ไม่เป็นไรเลยดูนี่ มีรอยถลอกนิดหน่อย นี่ลนอีกรอบก็ได้นะ ดูเห็นไหม บาย ข้อที่ 5 นะครับ นี่เรายังมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ เป็นตะขอแขวนเกี่ยวได้นะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากตั้งวางเราก็แขวนเกี่ยวแล้วก็เปิดพัดลม ให้มันเย็นๆแบบนี้ได้เลยฮะ ข้อที่ 6 นะครับ เราสามารถปรับ volume นะครับพัดลมได้ตั้งแต่1ถึง6แบบนี้เลยฮะแค่หมุนนะ ปรับได้ตามใจครับ